โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมจะพามาดูการเก็บคะแนนของผมใน day ที่ 3 กันนะครับ ต้องบอกเลยว่าบอสเนี่ยไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ถ้าทีมเพื่อนๆเนี่ยแข็งแกร่งเนี่ยก็จะสามารถทำคะแนนได้เยอะนะ แต่ทีมของผมก็ตามนั้นครับผมจะไปคาดหวังกับทีมผมเลย เก็บคะแนนวันนี้ผมได้ 141 นะ ใช้เป็นอ้วนไฟสายวงแหวนก็ 2221 นะครับ มีถังซานค้อนใช้ 1122 ครับ มีเออหลงใช้ 1112 ครับ มีคนนี้ครับ คนนี้ใช้แค่วงแหวนที่ 4 เป็นวงแหวนสายที่ 2 นะครับ ต่อมาเป็นสูตรขาว สูตรขาวใช้วงแหวนที่ 1 เป็นสายที่ 2 ครับ มีอันนิ่ง อันนิ่งใส่ 1 หมดเลย เบนจาม่าใส่ 211 ครับ เบนจาม่านี่เวล 32 นะ ยังไม่ได้อัพสุด อันนี้ก็น้องคนนี้ก็ 1 หมดเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย 141 คะแนนเนี่ยคือแบบผมฟุกตีได้มานะ แล้วผมมาตีใหม่มันไม่ได้แล้วนะ มันก็สูงสุดแค่นี้แหละ ในแต่ละวันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตีให้แบบสูงสูงมากๆนะครับ เอาแค่เท่าที่เราไหวนะ แต่ให้เกิน 140 ต่อวันก็โอเคนะครับ 140 เนี่ย 6 วันก็จะได้วงแหวนพอดีนะครับผม 50,000 ปีเนาะ ก็ตีไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่าด่านนี้ไม่มีอะไรยากครับ ถ้าใครเอาตัวที่แบบขังบอสหรือพัฒนาการบอสเนี่ยมาก็จะโอเคได้เลย เน้นยืนตีชิวๆครับ แต่ว่าผมมีเออหลงเนี่ยต้องให้เออหลงโกรธนะครับ ถึงจะแบบเก็บแต้มได้เยอะนะ ถ้าเออหลงเนี่ยโกรธผิดจังหวะหรือว่าเล่นผิดจังหวะเนี่ยก็คะแนนจะน้อยนะครับ ก็ได้แค่นี้เลย 141 ก็กด auto ไปก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรยากด่านนี้เพื่อนๆนะถ้าใช้แบบว่าทีมที่แบบจูจูชิงอย่างเงี้ย ผมเห็นคนเขาใช้จูจูชิง แล้วก็ชินหมิงนะครับ พวกที่แบบตี auto อ่ะ เพื่อนตีเราตีเพื่อนตีเราตีอย่างเงี้ย มันจะเก็บคะแนนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นบอสอย่างเงี้ย มีบอสยืนอยู่เดี่ยวๆอย่างเงี้ย มันจะตีลุมตีบอสลุมตีบอสเลย แล้วก็ไอตัวข้างๆเนี่ย เราใช้ skill หมู่เก็บก็หายแล้วเนาะ มันก็ทำให้เราได้แต้มเยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่มีไง เสียดายมากเลย แต่ว่าอย่างน้อยผมก็ได้ 140 แต้มทุกๆวันก็โอเคแล้ว นี่ครับ ตีไปเรื่อยๆ ก็เน้นเป็นตัว buff ให้กับทีมด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่มีพวกเอาซื้อขาไม่มีมานาศูนย์ เกรดมานาผมจะไม่พอใช้นะครับ มันก็เลยแบบคะแนนน้อยนะ บางทีรอบอะผมเสียรอบฟรีไปหลายรอบมากๆเลย เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ตีฟรีนะ ทำไมผมถึงไม่ใส่วงแหวนให้สุด ก็เพราะว่าเนี่ยมันจะได้ตายไปครับ จะได้ตายไปแล้วก็ให้เออหลงเนี่ยจัดการนะครับ เหมือนเอาตัวมายืนฟรีอ่ะมีประโยชน์แค่บัฟนะครับ นี่ก็ตีไปเรื่อยๆ ถือว่ารอบนี้ผมทำรอบได้ดีเลย เพื่อนตายเหลือ3ตัว รอบก็เหลืออีก10กว่ารอบก็ตีกันยาวๆครับ แต่ถ้าบางทีเนี่ยเราเล่นผิดจังหวะเพื่อนเราจะไม่ตายแล้วมันจะเหลือรอบน้อยนะเราก็จะได้คะแนนน้อยนะสำหรับคนที่เล่นอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยแล้วไม่มีตัวอื่นเนี่ยก็ต้องคำนวณกะให้แม่นๆเลยนะครับผมเอาให้ถึง140เนี่ยต่อวันให้ได้นะครับ ตุ่ม เนี่ยก็ได้แค่นี้นะครับทีมผม นี่เลย ซึ่ง การเก็บมานะครับผมวันที่3เนี่ยเราควรได้ในส่วนของ วงแหวน 25,000 กับ นี่ครับผมเป็นชิ้นส่วนอเนกประสงค์ SSR นะครับ10 อันเราควรมาถึงตรง420เลยนะครับถ้าใครไม่ถึงเนี่ยก็ ลำบากเลยครับเพราะว่า วันต่อๆไปเนี่ยมันจะยิ่งแบบตีเก็บคะแนนได้น้อยลงน้อยลงนะครับ ต่อให้เราพลังมากเนี่ยแต่ว่าตัวบอสนี่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะ เราจะไม่ได้วงแหวน 50,000 ปีซึ่งวงแหวน 50,000 ปีเนี่ยสำคัญมากนะครับ ต่อให้เรา มีเยอะๆใช่ไหม การตีบวกวงแหวนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเท่าที่ผมเล่นไต้หวันมานะ ตีบวกเนี่ย ค่อนข้างตีบวกได้ยากมากๆเลยนะแตกบ่อยมากเลยเนาะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ